สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ปั๊มเชลริมถนนกาญจนาภิเษกตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี กำลังพาทุกท่านเดินทางไปอำเภอไทรน้อย ที่แยกไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ เดี๋ยวใช้ถนน กาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลข 9ตรงไปเรื่อยๆแล้วไปต่อด้วยถนนทางหลวงหมายเลข 3215 ครับไปอำเภอไทรน้อยกัน อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้เป็นทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษกเดี๋ยวไปเบี่ยงขวาใช้ทางหลวงหมายเลข 9 หรือถนนกาญจนาภิเษกไปทางบางบัวทองไปทางสุพรรณบุรีครับ เราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเพลินๆศึกษาเส้นทางกันไป เพลินๆครับ ไปถนนนครอินทร์ไปสะพานพระราม 5 เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าบางบัวทองสุพรรณบุรีบางปะอินตรงไปเราขับตรงไปครับ เราเบี่ยงขวาเข้าสู่ทางหลักข้างหน้าครับเบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนกาญจนาภิเษกหรือทางหลวงหมายเลข 9 มุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ไปนครชัยศรีไปนครปฐมกาญจนบุรีใช้ทางด่วนเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีก2 กิโลเมตรครับ เราเบี่ยงออกซ้ายดีกว่าครับด้านขวารถติดเราเบี่ยงออกซ้าย ครับตรงยาวไปครับ ไปอำเภอบางใหญ่ไปแครายตรงไปครับกลับรถชิดขวาใช้สะพานกลับรถครับเราขับตรงไป ข้างหน้าด้านขวามือเป็นทางขึ้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ไปนครชัยศรีนครปฐมไปจังหวัดกาญจนบุรีครับ ด้านขวามือแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดใช้ครับยังปิดยังใช้ไม่ได้ครับ เราขับตรงไป ถ้าใช้ได้ด้านขวามือเป็นทางขึ้นครับทางด่วน เราขับตรงไปครับรถติด ไปห้างเซ็นทรัลเวสเกตไปแครายเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปบางบัวทองไปสุพรรณบุรีตรงไปครับ เดี๋ยวเราเบี่ยงขวาข้างหน้าครับใช้ทางหลักดีกว่า ข้างหน้าด้านขวามือที่เห็นเป็นตึกใหญ่ๆเป็นห้างเซ็นทรัลเวสเกต ฝั่งตรงกันข้ามเป็นตลาดบางใหญ่ครับเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปอำเภอไทรน้อยชิดซ้ายครับ บางบัวทองสุพรรณบุรีบางปะอินตรงไป เราขับชิดซ้ายไปครับ ไปอำเภอไทรน้อยเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า สุพรรณบุรีปทุมธานีบางปะอินตรงไป เราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายแล้วขับตรงยาวไปครับ ไปสุพรรณบุรีไปปทุมธานีตรงไปไปอำเภอไทรน้อยเบี่ยงออกซ้ายใช้ทางหลวงหมายเลข 3215 เราเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้าย เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3215 หรือถนนบางกรวยไทรน้อยครับ มุ่งหน้าตรงยาวไปครับ ไปจนถึงอำเภอไทรน้อย ไปบรรจบกับแยกไทรน้อยที่ถนนทางหลวงหมายเลข 346 ครับ ขับตรงยาวไปอย่างเดียวเลยครับ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นการไฟฟ้านครหลวงเขตบางบัวทองครับซ้ายมือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นทางเข้าวัดไทรน้อยครับซ้ายมือ ด้านขวามือเป็นทางเข้าวัดคลองตาคล้ายครับขวามือ ข้างหน้าด้านซ้ายมือเป็นอบต.ไทรน้อยครับซ้ายมือ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเป็นทางแยกครับไปที่ว่าการอำเภอไทรน้อยเลี้ยวซ้ายครับเราขับตรงไป ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอไทรน้อยแล้วนะครับ ไปวัดไทรใหญ่ไปตลาดน้ำไทรน้อยเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับแยกไฟเขียวไฟแดงข้างหน้า เราขับตรงไปครับ ข้างหน้าเป็นแยกไทรน้อยครับ ตัดกับทางหลวงหมายเลข 346 เลี้ยวซ้ายไปอำเภอบางเลนไปจังหวัดนครปฐมไปจังหวัดกาญจนบุรี เลี้ยวขวาไปปทุมธานีไปสุพรรณบุรี ไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 340 ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ